อธิบายความสะอาดเพชรตามแบบฉบับ GIA ตอนที่ยิมไปเรียน GIA เนี่ยมันจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับระดับความสะอาดของเพชรที่ยิมรู้สึกว่ามันฝึกให้เราจำได้ง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยการพูดถึงความยากง่ายในการมองเห็นตำหนิในแต่ละระดับค่ะ ขอแบ่งแบบใหญ่ๆเป็น ห้า ระดับก่อนนะคะ เป็น F V V S V S S I แล้วก็ I ค่ะ เริ่มจากระดับสูงสุดก่อนนะคะ flawless กับ internally flawless แปลว่าไร้ตำหนิก็จะมองไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว ระดับที่ สอง V V S หนึ่ง และ V V S สอง แม้จะขยายด้วยกล้อง สิบ เท่า ตำหนิก็อาจจะมองไม่เห็นเลย หรือมองเห็นได้ยากมากๆ สาม V S หนึ่ง และ V S สอง ในระดับนี้อาจจะมองเห็นได้ยาก หรือเริ่มจะมองเห็นผ่านกล้อง สิบ เท่าเท่านั้นนะคะ สี่ เอส ไอ หนึ่ง และ เอส ไอ สอง อันนี้เริ่มจะมองเห็นได้ง่ายขึ้นผ่านกล้อง สิบ เท่าเช่นกันค่ะ ระดับสุดท้าย ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ระดับนี้เป็นระดับที่เห็นได้ง่ายมากๆ แม้จะใช้แค่ตาเปล่าของเราเนี่ยแหละค่ะ ใครอยากเห็นตัวอย่างความสะอาดเหล่านี้กดติดตามแล้วกดคอมเมนต์ระดับความสะอาดมาได้เลยนะ แต่ถ้าตัวอย่างเพชรของจริง Nice Diamond มีให้ดูตั้งแต่ V S สอง ขึ้นไปเท่านั้นนะ